ถ้าเราอยากเก่งขึ้น แต่เราไม่รู้ว่าเราจะต้องฝึกตัวเองยังไงที่บ้านใช่ไหมคะ ทำตามที่ครูหมิงแนะนำนะคะ แล้วครูหมิงเชื่อค่ะว่าทุกๆคนจะต้องเก่งขึ้นภายในเวลาอันสั้นนิดเดียวเองค่ะ อยากจะเป็นเนี่ย อยากมี passion ในการทำสิ่งสิ่งนี้ และเราอยากจะเป็นให้ได้แบบเขาเนี่ย คือใครใช่เป๊ะที่สุดเท่าที่ทำได้ณขณะตอนแรกที่เรายังไม่ได้เริ่มเรียนแบบมีการ coaching ตัวต่อตัวนะคะ หลายคนนะคะบอกครูหมิงว่าเป็นคนที่มี passion ในการร้องเพลง เป็นคนที่มี passion ในการที่ขึ้นไปยืนพูดอยู่บนกลางเวทีนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ครูรู้สึกว่าคุณเองก็เป็นหนึ่งในคนที่มีความมั่นใจ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งแสงสว่างนะคะ ที่อยากจะยืนอยู่ตรงกลางแล้วก็แผ่ขยายแสงสว่างของคุณให้ความสุขกับคนที่ฟัง ให้ความสุขกับคนที่เขาได้ดูเรานะคะ แต่ทีเนี้ยค่ะ ครูอยากจะมาบอกเคล็ดลับเหมือนกันนะคะว่าช่วงที่เรากำลังพัฒนาตัวเองอยู่เนี่ย เราควรจะมีเคล็ดลับอะไรบ้างนะคะ เพื่อที่จะสปีดหรือว่าทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้เร็วมากยิ่งขึ้น ให้ทัน ให้เอามาใช้ได้ทันนั่นเองนะคะ ทิปข้อที่หนึ่งเลยที่ครูเคยเขียนไปแล้วในเพจนะคะ นั่นก็คือ stare at who you want to become นะคะ stare at who you want to become หมายความว่าอะไร ให้เราพยายามมองนะคะ คนที่เป็นไอดอลของเรา สิ่งที่เราอยากจะเป็นนะคะ และสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ครูทำตั้งแต่ครูอายุยังน้อยๆอยู่เลยนะ ตอนนั้นยังอยู่ประมาณช่วงประถมนะคะ ทำตั้งแต่ตอนนั้นเลย ก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราอ่ะชอบร้องเพลง เรารู้ว่าเราขยันซ้อม แต่ทีนี้เวลาเราซ้อมเราก็ต้องซ้อมให้ถูกวิธี และอาจารย์ของเราก็ไม่ได้อยู่กับเราทั้งหมด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกไหมคะ เราก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วย ดังนั้นกลเม็ดเคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการที่เราจะเก่งขึ้นเร็วๆเนี่ย อันดับแรกเลย stare at who you want to become ไปหาไอดอลก่อนเลยนะคะ เพราะว่าเทคนิคนี้เขาก็ใช้กันเวลาที่เขาต้องหาศิลปินเพื่อมาผลิตเพลงใหม่ๆให้กับประชาชนฟังเช่นกันนะคะ ไปหาไอดอลก่อนว่าเราชอบใคร และเราก็ copy ตามเขาไปก่อนนะคะ เพื่อให้เราเก่งให้ได้ระดับเขา แล้วที่เหลือค่ะ เราค่อยมาปั้นให้มันเป็นตัวของตัวเองทีหลังอีกรอบหนึ่งนะคะ ครูหมิงเนี่ย ครูหมิงชอบ Mariah Carey มากๆเลย ไม่รู้ทันกันหรือเปล่านะคะ แต่คือชอบ Mariah Carey ตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย ครูก็จะไปเอาเพลงของ Mariah Carey Whitney Houston Celine Dion อะไรพวกนี้ค่ะ ช่วงยุคนั้นนะเนาะ เอามานั่งแกะ แกะทีละคำทีละโน้ตนะคะ แล้วก็พยายาม copy เขาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเลยเป็นคนที่ร้องเพลงมีกลิ่นอายของ อาร์ แอนด์ บี และเราเข้าใจมันนะคะ อย่างเช่นโน้ตในเพลง Hero ของ Mariah Carey เนี่ยนะคะ ก็จะมี ลองนับดูว่ามีกี่โน้ต ครูนับได้ประมาณเจ็ดนะคะ แล้วเราก็ร้องตามเจ็ดโน้ตนั้น แล้วเราก็ซ้อมไปเรื่อยๆ ซ้อมทุกวัน ตื่นเช้ามาก็วอร์มเสียงนะคะ แล้วก็ซ้อมวันละประมาณ อ่า สิบห้า นาที ซ้อมบ่อยๆ ใช่ไหมคะ แต่ต้องซ้อมให้ถูกต้องด้วยนะคะ อย่างเช่นพอเราแกะโน้ตแล้วเนี่ย เราก็มาซ้อมเลียนเสียงเขา แต่ว่าเพลงไหนที่มันยังยากเกินไป ให้พักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็จดไว้ว่าท่อนเนี้ยที่เรายังทำไม่ได้ แล้วเราค่อยมา figure it out ว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้นะคะ แล้วเราค่อยๆแก้กันไป เพราะว่าถ้าหากว่าเราไปเร่งเหมือนข้ามชั้นนะคะ เร็วเกินไปก็ไม่ดีอีกเหมือนกันนะคะ ทีนี้เนี่ยค่ะ อ่า พอเราแกะโน้ตได้แล้วใช่ไหม อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้พึงระวังก็คือว่า แกะแบบมีสติและสมาธินะคะ ไม่ใช่ว่าเราซ้อมแล้วก็ปล่อยปล่อยร้องร้องตามเพลงไปเรื่อยๆ ครูอยากจะให้ปริ้นเนื้อออกมา ถ้าสมัยนี้ปริ้นไม่ได้ เราก็ capture หน้าจอก็ได้ค่ะ แล้วเราก็เขียนบนหน้าจอ คือเดี๋ยวนี้มันก็จะมีปากกงปากกาอะไรเงี้ยที่เขียนบนหน้าจอมือถืออะไรพวกนี้ได้หมดแล้วเนาะ แล้วเราก็จดโน้ตของเราไว้นะคะ ว่าท่อนนี้นะกี่โน้ต ท่อนนี้เราต้องร้องยังไง ประโยคนึงเนี่ยบางทีซ้ำไปซ้ำมานะคะ เพราะว่าถ้าซ้อมแล้วมันออกมาไม่ดี แล้วเราไม่แก้ไขมันเลยทันทีเนี่ย มันก็จะติดเป็นนิสัยค่ะ มันก็จะผิดที่เดิมๆ อ่า แล้วก็ไม่มีการพัฒนาใดๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ทุกสิ่งอย่างที่ครูหมิงเอามาบอก เอามาเผยแพร่ ไม่ใช่แค่จากประสบการณ์ตัวเองอย่างเดียวนะจ๊ะ มันก็จะมีแบบทั้งการ research ด้วยนะคะ ที่เป็นที่ยอมรับทั่วโลก แล้วก็มีจากในหนังสืออย่างเช่นเล่มนี้นะคะ ชอบมากเลย ชื่อว่า The Little Book of Talent นะคะ ครูก็จะเอามาแชร์กัน ว่าแต่ในกลเม็ดเคล็ดลับต่างๆเนี่ย ที่จะทำให้เราช่วยค้นหาตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงศักยภาพของตัวเราเองอะออกมายังไง เพราะว่าสิ่งที่เขาเขียนไว้เนี่ย มันคือสิ่งที่ครูหมิงได้เคยทำแล้ว ตั้งแต่เด็กนะคะ ทำโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือทุกๆคนโชคดีมากนะคะ เพราะว่าคุณไม่ต้องไปงมหาอะไรแล้วอะ คือสมัยนี้คือทุกสิ่งอย่างมันพร้อมให้กับคุณเนี่ย แม้กระทั่งคุณอยู่ที่บ้านเองคุณก็ฝึกได้นะคะ Stare at who you want to become, find your idols, find your passion, and then follow through แค่นั้นเองนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ